เอาละ รอบวันแรกในโลกมิวแทนซึ่งก็น่าจะปกติใช้ได้ไหม
จริงพี่ พี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
ก็น่าจะไม่มันน่าจะไม่เกิดภายในเร็ววันนี้ ไม่เกิดจริงด้วยเหรอ ตอนตอนกูลองไม่ใช่อย่างนี้นี่ What the fuck โอ้โหไม่ชื่นใจมาแบบว่า หยอกล้อน่ากลัวน่ากลัวหน่อยได้ปะ ฉันมึงโล่งจริงวะ แล้วทำไมกูไม่เริ่มตัดไม้ลืม เชี่ย เอาละ เหมือนว่ามอสมอสสัตว์นี่มันจะแย่งแย่งที่เกิดของพวกมอนเตอร์หมดละ ก็ดีใช้ได้ ไม่ต้องพบเจอพบหน้ากันโดยเร็วไวเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้จะได้กันเป็นแค่คลิปสั้นคลิปหนึ่ง อ่าน กูเจอไก่ทุกชนิดละเหลือมึงตัวเดียวแล้วเพื่อนไอ้ไก่เฮียน น่ะ น่ากูลืมปิดพัดลมนะเหี้ยนะ อะไร ลืมลืม ลืมลืมเสียงพัดลมไปลืมลืมไปเราไม่เคยได้ยินเสียงลม โอ้หนูแฮมสเตอร์น้อง ไม่มีตัวเหี้ยอะไรแถวนี้ใช่ไหมน้อง เสียงอะไรอะ ได้ยินอยู่ปลายหู มึง คือสิ่งใดเผยตนมาซะดีๆ เสียงโหยหวนนั่นคือของใคร จงเผยตนเผยกายเจ้าออกมา ไหน ไอ้ปีศาจร้าย เผยตนออกมาเอ้ยเหี้ย อู้โอเคกูเจอละเหี้ย สัตว์พิสัตว์พิเศษตัวแรก อ่าตายไป มีแค่สัตว์ทะเลอ่อนแออยู่ไหนแล้วล่ะ อ่อนแอนี่หว่าเหี้ยหายไปละ ไม่เท่าไหร่สัตว์สัตว์สัตว์ monster พิเศษตัวแรก สัตว์ไม่เจอ น้ำกูน่าจะหมด ข้าวไม่มีแดกเหี้ย นก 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 เหี้ยนกไม่มีเนื้อ แต่เอ้ย เพิ่มมันสักอันก็ยังดีเนื้อกู ไม่ไม่มีเลย โอ้ fuck โอ้โหโอ้โหโอ้โหหน้าปกมาแล้ว โอ้โห โอ้โหโคตรสวยโคตรสวย ไปแล้วเพื่อนกูพอแล้วพอแล้วไปแล้วไปแล้ว ได้แล้วเพื่อนกูได้แล้วปล่อยกู เฮีย เชี่ย ไก่โคซิล่ามันจะฆ่ากูแล้ว โอ้ fuck โอ้โห อย่าตามมานะ เฮ้ยมรกต แต่ ไอ้โง่ไอ้เหี้ย โอ้เน่ไอ้ไก่กูไอ้ไก่กูความสูงเอ้ย จะมีน้ำแดกแล้ว กูเอาเหล็กไปคาชุดเกราะไม่ได้กูต้องมาครับน้ำแดกเหี้ย เว้ย ไปไหนของมันแล้ววะ respawn มาแล้ววะน่าจะใช่ เออ โอเคโอ้ยเหี้ยเอาตก อืมตีมเผลอเหี้ย มันยังดักอยู่ที่เดิมมันเฝ้ารอคอยเหี้ยแม่งรอคอยได้สวบตีนกูเลย แม่ง กูมีหม้อคราฟแล้วแต่ตอนนี้กูขาดสิ่งหนึ่ง กูขาดถังตักไอ้เหี้ย สักสามก้อนมีให้กูไหมเพื่อนขอร้องละ ขอร้องละเพื่อนไม่ก็น้ำก็ได้กินน้ำดิบก็ได้นี่ จะเป็นแล้วมันจะเป็นแล้วมันจะเป็นแล้ว กิน สดไม่ได้ สดนี้ได้ปะขอร้องละ ตัวละครกูขอร้อง มึงช่วยอย่าดื้อ มือแล้วเหี้ย น้ำ ไอ้กูสด ไอ้กู เหี้ย มึงน่าจะตายเพื่อนอย่าดื้อขอร้อง กิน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 ดิ กิน โอเคโอเค โอเค เอาละ เหล็กอยู่ในนั้นทั้งหมด ทำอะไรไม่ได้แล้ว มืดแล้วเฮียข้างนอก เฮียอยู่น้ำอีกแล้วเหรอ แบบเอ้ยมัน เหลือเหลือเหลือเนื้อชิ้นเดียวแล้วเหรอ ที่กูได้จำศีลจริงนะเนี่ย เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ น้ำไม่อร่อยครับพี่ แดกสิครับ มันจะอืม อืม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  แม่ตาดีซะด้วย หนักกว่าเดิมอีกเหี้ย ไม่เอาไม่ใจอย่างเงี้ย นึก เอ้ยกูยอมติดพิษกูร้องไอ้กูแดก ร่างกาย อย่าดื้อ เฮ้ย ดูเลือดสักหน่อยดิร่างกาย โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคไม่เอา ร้อง ร้องละ ในที่สุดก็เช้าแล้วสินะ เหมือนร่างกายมันจะไม่ไหวแล้วว่ะ ไปเอ้ยต้องอยู่กับบ่อน้ำเน่าๆนี่หนึ่งคืน มันจะเป็นซากแล้วกู เฮ้ยจิ้งจก โอ้โหเพื่อน โอ้โหเฮ้ยเห็นเลือดกูไหม ขอร้องละ เห็นใจกูหน่อย นะรีบๆตายไป เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมาก ซอมบี้ อืม รสชาติโอ้ฟัก ไปอย่าอย่าอย่าระเบิดหารกู โอเค อ่ะกูยังอยู่ อาหารอาหารชั้นเลิศอาหาร มิชลินเฮีย เฮียไม่ได้แดกกันมานาน กับมีอาหารมิชลินตกตกถึงมือ อาหารจิ้งจกเหมือนกัน พวกวัว เฮีย บ้าเอ้ย